สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ took zaa นะคะ อยากจะนำเสนอความจริงอีกด้านหนึ่งนะคะ จากคอมเมนต์ชาวจีนนะคะ ที่มาถล่มเม้นต์ของดาราไทยนะคะ ที่ไปด้อยค่าวัคซีนนะคะ จากเพจ Facebook นะคะ เฟื่องระบินนลิสโลนะคะ อยู่กับอานนท์ศักดิ์วรวิทย์นะคะ ซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันดีนะคะ กับอาจารย์ดอกเตอร์อานนท์นะคะ ได้คุณเฟื่องระบินนลิโซนะคะ ท่านทูตนี่ก็เขียนบอกว่าไม่รู้เพื่อนๆจะเบื่อกันหรือยังนะครับ แต่นี่คือ อี พี ล่าสุดที่ทีมงานของผมไปลุยเว็บ เวียโบของจีนมาแล้วค้นพบว่าเจอคอมเมนต์ของชาวจีนที่มีต่อดาราไทยซีรีส์วายอีกหนึ่งราย ที่ค่อนข้างพีคทีเดียว รายนี้เกิดวิวาทะเรื่องการด้อยค่าวัคซีนจีนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเนื่องจากเจ้าตัวดาราไทยคนนี้เก่ง รู้ภาษาจีนและอังกฤษดี เจ้าตัวเลยเข้าไปเขียนโต้กับคนจีน ผลคือมีคนจีนเข้าเม้นถล่มถึง หนึ่งพันสองร้อย กว่าเม้น ทางทีมงานผมบอกว่าแปลทั้ง หนึ่งพันสองร้อย กว่าเม้นไม่ไหว เลยแปลคัดมาเฉพาะเม้นที่เด็ดๆพีคๆ ลองอ่านกันนะครับ ปล.หลังจากที่อ่านคอมเมนต์ของคนจีนที่ผ่านมาทั้งหมดแล้ว ผมสรุปได้อย่างหนึ่งว่า ดาราไทยบางคนต่อให้เก่ง ไอ คิว สูงแค่ไหน แต่ อี คิว ในการควบคุมคำพูดตรรกะในการแสดงออกต่ำมาก อยากพูดว่าบางคนฉลาดแต่ไม่เฉลียวครับ และสุดท้ายผลของการที่ตนเองไม่เฉลียวใจก่อนแสดงอะไรออกไป ก็กลายเป็นคมดาบคมหอกทิ่มแทงตัวเอง แม่จีนทัวร์ลงนักแสดงซีรีส์วายตุลภากรด้อยค่าซีโนแวค ย้อนกลับไปเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานักแสดงซีรีส์วายค่ายทีวีทันเดอร์ ตุลภากร โพสต์ไอจีด้วยข้อความตั้งคำถาม ถึงประสิทธิภาพของความน่าเชื่อถือของวัคซีนซีโนแวค จนสื่อจีนนำไปรายงานต่อ และถูกทัวร์จีนลงพันกว่าคอมเมนต์ เมื่อ เอ่อ เขาก็โพสต์ไว้นะคะว่า ถ้ารู้ว่าซีโนแวคจะ problematic และ obscure ทั้งเรื่องประสิทธิภาพ credibility จะยืนยันสั่งซื้อในปริมาณมากตั้งแต่แรกทำไม แทงหวยเหรอ หรือมีคนได้ประโยชน์ ถึงวันนี้มันกลายเป็น main supply ที่ประชาชนต้องก้มหน้ายอมรับ ฉีดกันตายเอาตัวรอดไว้ก่อน เป็น best choice among zero option นี่คือการบริหารจัดการที่ไม่ปกติ และไม่ควรทำให้มันกลายเป็นเรื่องปกติ สุดท้ายขอพูดเหมือนเดิม ถ้ามีใครหากินกับวัคซีน allocation ขอให้กรรมตามสนองชีวิตนะคะ ก็เมื่อเจ้าตัวทราบเรื่องทัวร์จีนลงจึงโพสต์ข้อความเป็นภาษาจีนอธิบายให้แฟนคลับชาวจีน เข้าใจถึงความหมายที่ตัวเองต้องการสื่อสารไปยังรัฐบาล แต่ทัวร์จีนยังลงต่อเนื่องด่าลามไปถึงสถาบันการศึกษา ก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ที่ตัวเองจบมา เรียนสูงไม่ช่วยอะไรดาราไร้สมองเลิกติ่งสั่งอย่าคิดหาเงินจากแฟนจีนอีกต่อไปห้ามมาประเทศจีนอีกมากมายนะคะ แม้ว่าจะมีติ่งจีนส่วนน้อยที่ออกมาปกป้อง แต่ก็มิอาจจะต้านทานแม่จีนกลุ่มใหญ่ที่แสดงคอมเมนต์ด่าทออย่างรุนแรง ในฐานะศิลปินที่มีชื่อเสียง คุณควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนออกมาพูด มิฉะนั้นมันง่ายมากที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง ย้อนกลับไปช่วงเริ่มต้นวัคซีนที่ประเทศไทย ได้รับมีจำนวนจำกัดและวัคซีนที่เป็นที่ชื่นชอบของคนไทยที่โปรอเมริกาอย่างไฟเซอร์หรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็ยังสั่งซื้อไม่ได้ เรื่องสำคัญอย่างวัคซีนไม่ควรถูกลากไปกระทบประเทศจีน กล้าพูดกล้าตั้งคำถามเป็นเรื่องที่ดี แต่ไม่ควรจะมาเหยียบย่ำ แย่ไปกว่านั้นข่าวลือบางเรื่อง ไม่ควรถูกนำมาใช้เป็นข้อเท็จจริงในการอ้างอิงในการออกมา call out เป็นอีกคนหนึ่งที่มีสมองมีปัญหาประชากรไทยมีประชากร เจ็ดสิบ ล้านคน ซื้อวัคซีนจากจีน สอง ล้านโดส ฉีดด้วยความสมัครใจ บุคคลสาธารณะไม่เพียงแต่ไม่ออกมาเรียกร้องให้ทุกคนช่วยกันป้องกันโรคระบาด แต่กลับรีบออกมาหาเรื่องตำหนิ อย่างเลอะเทอะไม่พอหรือ กล่าวว่าซิโนแวคมีปัญหาขอถามหน่อยคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ หรือบุคลากรด้านวิทยาศาสตร์หรือเทคนิคนั้นหรือ คอมเมนต์หนึ่งมันก็บอกเอ่อนะคะ ก็บอกว่ามันเป็นแค่หมาลอบกัดบริจาคให้กับพวกเขาตั้งมากมาย ยังมาตั้งคำถามทำราวกับว่าเรากำลังทำร้ายพวกเขา ไม่ควรจะพูดแบบนั้น เรามีเพียงแค่ชีวิตเดียวก็ต้องระวังตัวอยู่แล้ว พวกเราจำนวนมากก็จับตาดู และก็ไม่กล้าฉีดมาก่อน พวกเขาตั้งข้อสงสัยไม่มีปัญหาหรอก แต่เขาเป็นบุคคลสาธารณะและส่งผลกระทบต่อคนจำนวนมากอยู่แล้ว อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ก็บอกว่า ประเทศของเราบริจาควัคซีนซิโนแวคหลายแสนโดสไม่ใช่เหรอ คนจีนเองก็ฉีดซิโนแวคด้วย นี่เท่ากับบอกว่าประเทศจีนทำร้ายคนไทยหรือเปล่านะคะ ไม่ต้องบริจาคดีกว่า โลกออนไลน์ไทยเมื่อพูดถึงวัคซีนซิโนแวคก็ถูกรุมด่าสมควรแล้วเหรอ นะคะ พูดราวกับว่าฉีดวัคซีนซิโนแวคแล้วจะตายงั้นแหละ ประเด็นคือเขาไม่ได้ยังไม่ได้ฉีดไฟเซอร์ ประเทศคุณพ่ออเมริกายังไม่ได้ส่งให้พวกเขา วัคซีนของเราทำร้ายพวกเรา ของเราทำร้ายพวกเขาขนาดนั้นเลยหรือ เชื่อจริงๆ สองมาตรฐานวัคซีนยุโรปอเมริกาเกิดปัญหาไม่รายงาน วัคซีนของจีนไม่มีปัญหาต้องหาเรื่องให้เป็นข่าวจนได้ถุยนะ ตลกอ่ะ อ้ำชมพู่ฉีดแล้วก็พากันตั้งข้อสงสัยพวกคุณมีสิทธิ์อะไรไม่ทราบ ไม่ได้ไปฉีดบนหัวพวกคุณสักหน่อย เรียนสูงสักเปล่า แต่ไม่แต่คิดไม่ได้ถ้าวัคซีนนี้มีปัญหาประเทศผมก็ไม่ให้ผลิตออกมาหรอก และเวลาแบบนี้จะมีกล้ามาหาเงินหาทองอีกหรือ ผมฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มก็ยังปกติดี ในต่างประเทศถ้าคุณไม่ต่อต้านจีนจะดูเหมือนว่าการศึกษาคุณไม่สูง การศึกษาไม่ช่วยอะไร คนที่เรียนมาสูงขนาดนี้พูดจาเหมือนคนไม่มีสมอง ฉันเห็นมาเยอะชินแล้วนะคะ นี่ก็เป็น ทัวร์ทัวร์นาเมนต์จากคนจีนนะคะ ที่ลงมาใน ไอ จี ของดาราคนดังกล่าวนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังมีกว่าอีกนะคะว่า เป็นดาราแต่ไม่มีสมองหมดคำพูด ฉันฉีดตั้งแต่เดือนมีนาคม ชีวิตยังปกติ การศึกษาระดับสูง อี คิว ต่ำจะมีประโยชน์อะไร ไอ คิว ต่ำเปอร์เซ็นต์ คนการศึกษาสูงเช่นนี้ไม่สามารถเข้าใจสถานการณ์ได้เชื่อเลย พูดยากนะปัจจุบัน เด็กจบมัธยม ตอนปลายของไทยหลายคนที่กำลังเรียนจุฬาและมหาวิทยาลัยเอกชนอินเตอร์บางแห่ง ล้วนจบจากโรงเรียนมัธยมอินเตอร์ในประเทศไทยด้วย พวกเขาถูกต่างชาติล้างสมองและคิดว่าตัวเองฉลาด ขนาดนี้แล้วยังมีติ่งออกมาแก้ตัวให้เขาอีกหรือ ใครกันแน่ที่ไม่เข้าใจข้อความที่เขาเขียน เห็นได้ชัดว่าเขากำลังตั้งคำถามถึงปัญหาเรื่องวัคซีน ถามว่าทำไมรัฐบาลซื้อวัคซีนที่มีปัญหา สิ่งที่อยากบอกคือนี่คือการบริจาคสำหรับคุณ บริจาค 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 นะฮะ เขาบ้าไปแล้วหรือ การพูดแบบนี้แสดงว่าไม่รู้เรื่องและยังออกมาพูด เอาจริงคือเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวัคซีนคืออะไร ฉีดวัคซีนผลข้างเคียงจะเป็นอย่างไรไม่เกี่ยวกับยี่ห้อ หรือประเทศผู้ผลิตแต่อย่างใด แต่เกี่ยวกับการตอบสนองของร่างกายแต่ละคน วัคซีนทุกตัวมีโอกาสเกิดลิ่มเลือดอุดตัน ช่างเถอะ ด้อยปัญหา ปัญหาก็คือด้อยปัญญา ไม่มีประโยชน์ที่จะมาพูดมากกว่านี้ มาเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับวัคซีนในประเทศไทยกันเถอะ ดูแล้วน่าจะปวดหัว ฉันเคยเห็นเขาในงานวันเกิด และฉันคิดว่าเขาเป็นคนดีมาก นึกว่ามี อี คิว และ ไอ คิว สูง ที่แท้ก็เป็นคนแบบนี้ ถ้าจะไม่ดังก็น่าจะเหตุผลนี้แหละ อีกหน่อยอย่ามาทำงานเงินทำมาหาเงินในประเทศจีนแล้วกัน ดาราไทยพากันมาไล่กอบโกยเงินทองจากเทาเป่าของพวกเรากันเยอะมาก กิจกรรมแบบนั้นควรจะเลิกได้แล้ว พวกคุณไม่เชื่อมั่นก็ไม่ต้องฉีด รอว่าคุณพ่ออเมริกาของคุณจะส่งวัคซีนเมื่อไหร่ แล้วก็อยู่กับโรคระบาดต่อไป ต่ำมากที่มาด้อยค่าซิโนแวค ฉันแปลกใจ ว่าเขามีสิทธิ์อะไรถึงมาดูถูกจีน เขาควรค่าแล้วหรือ วงการบันเทิงไทยก่อนหน้านี้มีการประชาสัมพันธ์เชิญชวนโดยฉีดวัคซีนซิโนแวคให้ดารานักแสดง สองถึงสาม คน ปรากฏว่าคนไทยก็ด่าพวกเขาซะยับเยิน แสดงว่าการติ่งดาราไม่ได้หมายความว่าพวกเขารักประเทศตัวเอง เพราะประเทศตัวเองไม่ควรค่า ความเข้าใจผิดของนานาประเทศต่อประเทศจีนฝังรากลึกมานานแล้ว ประเทศเราฉีดวัคซีนแล้วหลายร้อยล้านคน องค์การอนามัยโลกอนุมัติซิโนแวคเป็นวัคซีนที่ใช้เป็นกรณีฉุกเฉิน พวกคุณวิจัยพัฒนาเองสิ จุฬาก็พัฒนาวัคซีนเอง หากประเทศคุณมีจอห์นสันแอนด์จอห์นสันไฟเซอร์ก็ฉีดซะ เวลาจะหาเงินก็บอกว่าตัวเองเป็นคนเชื้อสายจีน แต่ลึกคือดูถูกคนจีน ประเด็นสำคัญคือ ดับเบิลยู เอช โอ ยอมรับซิโนแวคแล้ว และอีกประเด็นหนึ่งคือสถาบันการศึกษาอย่างจุฬาก็ยอมรับซิโนแวค เรียนจุฬาก็เปล่าประโยชน์ ภาษาจีนก็ยิ่งไม่ต้องเรียน คนไทยไม่คู่ควรกับซิโนแวคของพวกเรา ประเทศจีนสมควรแบบนี้หรือ บริจาควัคซีนก็ยังถูกด่า แนะนำพวกคุณเข้าไป Facebook และ Twitter ค้นหาคำว่าวัคซีนจีนเป็นภาษาไทย เก้าสิบเก้า คนจากร้อยคนด่า วัคซีนจีนกันหมด คุณขายวัคซีนก็ถูกด่า คนบริจาควัคซีนก็ยังถูกด่า นับภาษาอะไรกับดาราไทย นี่คือเขายังออกมาพูด ยังมีดาราที่เป็น อี แอบ ไม่ออกมาพูดในที่สาธารณะ พวกคุณไม่รู้หรอกว่าลึกๆแล้ว พวกเขาดูถูกประเทศจีนกันขนาดไหน คนนี้เคยมาแฟนมิตที่ประเทศจีนใช่ไหม ฉันอยากถามเขาจริงๆว่าความปลอดภัยและประสิทธิผลของวัคซีน ซิโนแวคของเราเป็นไปตามข้อกำหนดของ ดับเบิลยู เอช โอ อย่างครบถ้วน ปัญหาด้านประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือคืออะไร เขาเข้าใจวิทยาศาสตร์การแพทย์และชีวภาพหรือไม่ เขาตรวจสอบมาก่อนหรือไม่ คนหลายร้อยล้านคนได้รับวัคซีนซิโนแวคแล้ว พวกเขาสบายดี ทำไมเขาพูดจาไม่รับผิดชอบ อยากฉีดก็ฉีด แต่หยุดพูดไร้สาระได้ไหม เมื่อเรามอบวัคซีนแก่มิตรประเทศของเราก็จะมีคนไปพูดบนโซเชียลมีเดียว่าวัคซีนของเรามีปัญหา วัคซีนพอง ฉีดพอง นี่แหละคือความคิดต่ำๆของคนไทยบางส่วน เมื่อเรามอบวัคซีนแก่มิตรประเทศของเรา ก็จะมีคนไปพูดบนโซเชียลมีเดียว่าวัคซีนของเรามีปัญหา วัคซีนพอง ฉีดพอง และนี่แหละคือความคิดต่ำๆของคนไทยบางส่วน ไม่เข้าใจจริงๆ คนไทยปัญญาอ่อนจริงหรือ กินข้าวของคนจีนแล้วยังทุบชามข้าวของคนจีน พวกเขาสามารถตั้งข้อสงสัยรัฐบาลไทย แต่พวกเราไม่สามารถด้อยค่าวัคซีนของจีน พวกเราคนจีนจำนวนมากยังต้องรอคิวฉีดวัคซีน เราก็ยังบริจาควัคซีนให้พวกเขา ไม่เชื่อมั่นวัคซีนจีนก็ไม่ต้องฉีดหรือไม่ ถ้ามีความสามารถก็ขอให้ประเทศตัวเองวิจัยพัฒนายอมเป็นหมาของอเมริกาดีกว่า เชื่อใจประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นมิตรอย่างนั้นหรือ ฉันเห็นเขาพูดภาษาจีนเก่งเลยประทับใจ แล้วยังไงล่ะ ยังมีเตตะวันที่ด้อยค่าวัคซีนซิโนแวคแบบไม่เปิดเผยในที่สาธารณะมาพักมาสักพักแล้ว ฉันพูดไม่ออกจริงๆ ยังมีเตตะวันอีกคนที่มาแนวเดียวกัน ตั้งคำถามเกี่ยวกับวัคซีน ศิลปิน จี เอ็ม เอ็ม พวกเขาล้วนแล้วแต่ไม่มีความรู้สึกที่ดีต่อจีนเลย ไบรท์นั่นไงที่ยังต่อต้านจีนจนถึงตอนนี้ ตลก คลานออกไปเลย ถ้าการจะไปเรียนต่อที่อเมริกา คุณคิดว่าตัวเองเป็นคนอเมริกันแล้วอย่างนั้นหรือ ประเทศไทยตอนนี้ระบาดขนาดนั้น อยากฉีดก็ฉีด ไม่ฉีดก็มีคนติดเชื้อก็ไม่เกี่ยวกับพวกเราอยู่แล้ว สมองแบบนี้อย่าเรียนหนังสือเลย เพราะสมองของคุณไม่สมควรได้รับการศึกษาที่ดี เรียนไปก็เท่านั้น ไม่ฉีดก็ไม่ต้องฉีด ทีหลังไม่ต้องมาประเทศจีน พวกเราไม่ต้อนรับคุณ ดูแล้วเขาอยากจะดับแสงในสังคมจีนไร้สมอง ประเทศไทยพัฒนาไม่ได้อย่างที่ควรจะเป็น เพราะคนที่จบจากสถาบันการศึกษาที่ดีเยี่ยมกับไร้สมองเช่นนี้ ค่ะนี่ก็คือตัวอย่างคอมเมนต์นะคะที่คนจีนนะคะ ได้มาเม้นใน ไอ จี ของนักแสดงนะคะ ที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์วัคซีนซีโนแวคของจีนนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะฝากทุกคนไว้นะคะว่าวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือวัคซีนที่เราอ่ะได้ฉีดเร็วที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณการที่จะโพสต์อะไรหรือวิจารณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ใช้สติให้มากๆนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราพูดไปอ่ะ ถ้าไม่มีข้อมูลหรือไม่มีเหตุผลมาอ้างอิงนะคะ ก็ถือทำร้ายจิตใจของคนอื่นนะคะ แล้วก็ชาวจีนก็เป็นพี่น้องไทยอ่ะ คนจีนเป็นประเทศที่บ้านพี่เมืองเมืองน้องของประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นจะโพสต์จะเม้นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้ศึกษาด้วยนะคะ ซีโนแวคเนี่ยเป็นวัคซีนที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นวัคซีนที่ไทยได้มาเร็วที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าคือฉีดวัคซีนทุกตัวน่ะมันไม่ได้ป้องกันว่าจะไม่ให้ติดโควิดนะทุกคน คือมันสามารถติดโควิดได้ แต่วัคซีนน่ะทำให้ เมื่อเราติดโควิดเนี่ยก็คืออาการไม่หนักนะคะทำให้ร่างกายมีภูมิต้านทาน ทำให้สามารถต่อสู้กับโควิดได้นะคะ อาการไม่รุนแรงไม่หนักนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่านอกจากจะฉีดวัคซีนแล้วคุณก็ต้องป้องกันตัวเองนะคะ ยังจะต้องเอ่อ ทำตามมาตรฐานนะคะ ล้างมือบ่อยๆ ใส่แมสนะคะ แล้วก็ไม่ไปพบปะสุงสิงกับใคร ไม่ไปในแหล่งที่ชุมนุมคนเยอะๆนะคะ ต้องดูแลตัวเองค่ะ ก็ด้วยความปรารถนาดีจาก took zaa นะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับวัคซีนกันแล้วนะคะ และอย่าลืมค่ะ คุณสามารถเลือกวัคซีนที่คุณต้องการได้นะคะ ตามที่คุณ อยากจะฉีดนะคะ สำหรับคนที่มีตังค์คุณก็ฉีดได้ แต่คนที่ไม่ได้มีตังค์นะคะ วัคซีนที่รัฐบาลจัดหามาให้นั้น ก็เป็นวัคซีนที่ดีมากๆแล้วนะคะ เพราะ took zaa ก็ฉีดของรัฐบาลนะคะ นะคะเพราะเพื่อนก็ฉีดซิโนแวคนะคะ แล้วดิฉันก็ได้คิวฉีดแอสตราดิฉันก็ฉีดไปแล้วนะคะ แล้วก็เดือนกันยายนนี้ดิฉันก็จะกระตุ้นแอสตราเข็มที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันก็ฉีดของรัฐบาลนี่แหละค่ะ สบายใจที่สุดแล้วค่ะ ไม่ต้องเสียเงินด้วยนะคะ แล้วก็เป็นวัคซีนที่ดีมากๆอยู่แล้วด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ